สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องวัดแก๊ส Ventis MX4 ถ้าเราได้อ่านเครื่องเช่าครับ เราก็จะมีใส่กล่อง hard case มาให้แบบนี้เลย พอเปิดกล่องขึ้นมาครับ ก็จะเห็นตัวเครื่องแท่นชาร์จและสายวัดต่างๆเนาะต่อมาครับเรามาดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องวัดแก๊สครับ ส่วนด้านบนจะเป็นสติกเกอร์สำหรับรองการสอบเทียบว่า serial อะไรสอบเทียบวันที่เท่าไหร่ครบ due เมื่อไหร่สติกเกอร์ด้านล่างเป็น serial เครื่องนะครับ ต่อมาชุดนี้ครับจะเป็นสายดูดอากาศสำหรับหย่อนวัดในหลุมในบ่อ แล้วก็เป็นแท่นชาร์จ ต่อมาครับใบรับรองการสอบเทียบอยู่หลังโฟมรังไข่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นเอกสารในรายละเอียด detail ของเอกสารต่างๆ ก็จะบอกว่า สอบเทียบวันที่เท่าไหร่ serial เครื่องอะไร แก๊สในการสอบเทียบ แล้วก็เลขถังแก๊ส ต่อมาก็จะบอก ชื่อผู้สอบเทียบ แล้วก็พวกค่าต่างๆ ที่ถูกตั้งไว้ รายละเอียดในเอกสารนะครับ ก็จะมีใบถัดมาจะเป็นใบรับรองการสอบเทียบของเนื้อแก๊สครับว่าแก๊สที่เอามาใช้สอบเทียบมีมาตรฐานไหมมี cer ไหม ต่อมาครับใบนี้จะเป็นใบรับรองเจ้าหน้าที่ที่สอบเทียบครับว่าผ่านการอบรม แล้วก็ในเรื่องของการซ่อมแล้วก็สอบเทียบเครื่องวัดแก๊สต่างๆ ต่อมาเราจะเก็บไว้อยู่บริเวณตรงนี้นะฮะด้านหลังจากที่เปิดฝาขึ้นมาเนาะตรงหลังโฟมรังไข่ ต่อมาวิธีการเปิดเครื่องครับ เราจะกดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ครับ จนไฟหน้าจอติดแล้วเราก็จะปล่อยมือ โอเค ติดแล้วปล่อยมือครับ หลังจากนั้นครับเครื่องก็จะทำการประมวลผลต่างๆ จะโชว์สัญลักษณ์ในเรื่องของตัวที่มีปั๊มก็จะโชว์เป็นรูปใบพัดอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็จะบอกเวอร์ชันของตัวเครื่อง บอกว่าตัวเครื่องเนี้ยผ่านเซ็นเซอร์พวกเนี้ยผ่านการสอบเทียบมาแล้วทั้งหมดกี่วัน แล้วหลังจากนั้นเครื่องจะทำการนับถอยหลัง 20 วินาที โอเค พอนับถอยหลังเสร็จ 20 วิครับ ก็โชว์หน้าจอว่าในเครื่องนี้มีเซ็นเซอร์อะไรบ้าง อันนี้ผ่านการสอบเทียบมาแล้ว 26 วัน หน้านี้ก็คือการ set zero หรือปรับค่าศูนย์ครับ เราจะทำการ set zero พอขึ้นหน้าศูนย์นี้ปุ๊บ ให้กดสัญลักษณ์ปุ่มด้านขวาเนาะเป็นสัญลักษณ์ enter หลังจากนั้นนาฬิกาจะขึ้นมาให้รอประมาณ 10-15 วินาทีครับ การทำ zero ให้ทำในพื้นที่ที่อากาศบริสุทธิ์ทำในออฟฟิศฮะก่อนที่ไปหน้างาน เราจะไม่ทำหน้างานเด็ดขาด เพราะว่าบางครั้งหน้างานมี CO ที่ยังค้างอยู่ แล้วเราไปให้เขาจำว่านั่นนะคือศูนย์นะ มันก็เกิดค่าความผิดเพี้ยนขึ้นมา โอเค พอเสร็จปุ๊บนาฬิกาจะหายไปนะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่หนึ่งเลขศูนย์ข้างบนก็จะหายตามไปด้วย โอเค ตอนนี้เป็นหน้าจอที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะทำการเอาไปใช้งานเนาะ เราก็ต้องใช้สายพวกงานในหลุมในบ่อเนี่ยฮะ ก็จะต้องใช้สายดูดอากาศครับทำการต่อ เรามาดูวิธีการต่อดีกว่าว่าต่อกันยังไง หลาย ๆ ครั้งที่เราเห็นวิธีการต่อก็คือ จะเป็นวิธีการที่ผิดก็คือแบบนี้เลย มันเป็นวิธีการที่ผิดนะ เพราะว่าเราฟิลเตอร์ไว้ตรงเนี้ยเวลาโดนอะไรนิดหน่อยปุ๊บ ตัวสายฟิลเตอร์มันจะหลุดสายก็จะหล่นลงไปภายในบ่อ ต่อวิธีการที่ถูกต้องนะครับจะเอาปลายสายอีกด้านหนึ่งเนาะมาเสียบเข้าที่หัวเครื่องด้านบน ใส่เข้าไปแน่นๆเลยครับ วิธีการเนี่ยพอใส่แน่นไปปุ๊บปลายสายอีกด้านหนึ่งจะเป็นในเรื่องของฟิลเตอร์ฟิลเตอร์จะทำหน้าที่ในการกรองฝุ่นและก็ กรองน้ำดักน้ำครับไม่ให้น้ำเข้ามาภายในสายวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ถูกต้องหลังจากนั้นก็ทำการหย่อนวัด หย่อนไปรอที่ประมาณ2นาทีครึ่งเพื่อให้ตัวเครื่องประมวลผลอากาศหรือแก๊สพิษต่างๆที่ดูดขึ้นมามันจะเป็นค่าที่แบบว่าค่อนข้างนิ่งเสถียรแล้ว แล้วเราก็ใช้ค่านั้นนะครับไปจดบันทึกหรืออ่านค่าต่างๆกรณีเราใช้งานเสร็จสิ้นเรียบร้อยเราต้องการปิดเครื่องเก็บก็ให้กดปุ่มตัวเปิดเนี่ยฮะตัวเดียวกันกดค้างไว้ครับจนไฟหน้าจอมันดับไปเลยมันจะนับถอยหลังประมาณ5วิ พอหลังจากเครื่องดับก็ทำการจัดเก็บได้เลยโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ